ยินดีอาคาเดมี่ครับจรัญสนิทวงศ์34 สาสกุลยิมครับตลาดกลางลาดสวายลำลูกกาคลอง 4 อุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายภายใต้การรับรองคุณภาพจากเพชรยินดีอาคาเดมี่มวยเด็ด789 สถานีบริการน้ำมันปตท.เสนาคลองสวนภูรีสอร์ทร้านอาหารเดอะสเตชันโรงแรมโกลเด้นอินร้านอาหารริมคลองชนอุปกรณ์มวยไฟเตอร์อุปกรณ์มวยทวินสเปเชียลพร้อมด้วย Talk of the Town Organizer หาดใหญ่ขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกนี้นะครับเชื่อว่าเกมนี้ต้องเดือดเร้าใจมากกว่าเก่าแน่นะครับเพราะจอมโหดนี่ออกมาเดินเร็วแล้วนะครับมีหมัดซ้ายแข้งซ้ายนี่แหละครับจิ้มท้องจิ้มหน้านะครับโอ้โหแต่มรดกเพชรนี่ไม่ตกใจคอยไล่แขนนะครับวงในแล้วก็วงนอกนี่ก็มีแข้งขวาสวยๆครับ
ตั้งแพงไว้เลยอ่ะเหมือนกับมี3ขาเลยนะครับอีกขาหนึ่งตั้งไว้ด้วยมรดกเพชรดูดิแกตีแล้วกันเหน็บไปเรื่อยนี่ตั้งกำแพงไว้เสร็จ เอา วันนี้ต้องขอบคุณนี่ในนามของนี่ CP นะครับทั้งไก่ย่าง5ดาว แล้วก็โตโยต้าเคมอเตอร์คุณวิเชียรนะครับ21 สาขา 02 นะครับ662 6555 จากเคมอเตอร์เอาเสียบไปโอ้แกตั้งดีเหลือเกินนะครับมรด
โอ้
กเพชร
นี่ครับกรรมการแยกก่อนมาสู้กันต่อกลางเวทีครับ เมื่อกี้โปรโมชั่นของ Toyota K Motor นะครับรับประกันเครื่องยนต์8ปีรับประกันตัวถังปลอดผุอีก10ปีโอ้ย มาตื่นเต้นหวาดเสียวโอ้ยนี่แหละครับมา21โชว์รูม19ศูนย์บริการใกล้ที่ไหนเรียนเชิญครับ Toyota K Motor โดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ครับ
เอาละครับทางด้านของจอมโหดนี่เดินชนไปเรื่อยแล้วนะครับตอนนี้ถ้าจะเดินเร็วขึ้น เอามาดูทางด้านของมรดกเพชรอาศัยหลักเหลี่ยมคอยออกแข้งนะวงในนี่ก็โอ้โหจอมโหดนี่พยายามจะเบียดจะขวางจะแทงนะครับแต่โดนทางด้านของมรดกเพชรนี่ไล่แขนแล้วก็เด้งตีสวยๆครับ
แฟนหมัดมวยนี่ พอ มรดกเพชรแกกัน มาเหน็บมาเหน็บมากันมาคันมาเหน็บโอ้มีฮือมีฮามีฮือมีฮาแกลุ้นจอมโหดเอาจอมโหดเอาอีกเดินอีกเดินอีกต้องเดินต้องเดินนี่ ทูพยุมมันสุกมันต้องเดินอย่างนี้ขวาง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 โอ้
โอ้โหนี่ครับมามวยมันคู่ที่3แหมสองคู่แรกนี่ว่าอร่อยแล้วคู่3มาเข้มข้นเข้มข้นมรดกเพชรตีจอมโหดตีมรดกเพชรตีจอมโหดตี
เอาละครับลูกแก้ลูกกันนะครับตอนนี้ พยายามจะเดินเบียดเดินมัดนะครับทางด้านของจอมโหดโอ้โหแต่มรดกเพชรนี่อาศัยจังหวะหลักเหลี่ยมนะครับแล้วก็ไล่แขนเก่งนะครับแทงโต้คืนตลอดไม่ยอมเสียเปรียบแต่ว่าจะถอยมากไม่ได้นะครับมาเลยครับตอนนี้จอมโหดเครื่องติดทิ่มซ้ายนำไปก่อนครับ
แม่ทรงก็ดีเหลือเกินทรงดีทรงอย่างนี้ไม่ได้นะต้องทำด้วยอ้าวจอมโหดโหดหมดยก3
เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน รวมถึงต้องขอขอบพระคุณท่านดร.พงษ์วิเศษไพฑูรย์ครับท่านให้เกียรติเป็นประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของรายการมวยมันวันศุกร์ของเรารวมถึงท่านในสนามใจดีครับคุณอำนวยเกตบำรุงพร้อมด้วยท่านรองในสนามครับพี่บอยคุณเพิ่มพูนทรัพย์เกตบำรุงขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับในช่วงพักยกนะครับจอมโหดนี่มียาฉีดมาหลายกำปั้นนะครับให้เดินให้เร็วขึ้นนะครับต่อยหมัดแล้วก็ปล้ำในแต่ยกนี้ดูว่าทางด้านของมรดกเพชรนี่ออกมาสู้เข่านะครับไม่สนใจเลยนี่แหละครับวงในไล่แขนแล้วก็ตีเข่าดูว่าทางด้านของจอมโหดนี่จะแข็งแรงแต่ว่าจะช้ากว่าหน่อยครับ
ต้องเดินตลอดนะไม่เดินไม่เฮ ถ้าเดินแล้วเฮนะจอมโหดนะ ต้องเดินถึงจะเฮ เอายันไปลูกนี้สวยหนุมานคาบสมุทรแทงให้ดูเอาโอ้ยจอมโหดตีได้แล้วจอมโหดผมสั้นกว่านะผมสั้นกว่าเอาโอ้ใช้วิชาฤาษีโหนน่ะโหนตัวแล้วก็แทงเข่านะครับเอา
โอ้โหนี่ครับมาชักจะแรงขึ้นมาแล้วครับจอมโหดยก4มีอาชีพด้วยเครื่องติดแล้วโอ้โห แต่ว่าตอนนี้มรดกเพชรครับแม่มีโต้มีกันมีเถียงตลอดเอ้ามาจอมโหดเสียบมรดกเพชรเสียบขวางหน้าตี เอ้าจอมโหดตี มรดกเพชรตีโอ้ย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 สงครามเข่าครับตอนนี้
เอาละครับจอมโหดนี่พอเวลาปล้ำได้ตีได้นี่โอ้โหเสียงเชียร์นี่ก็หึ่มเวทีทีเดียวครับแล้วก็ดูว่าจะทำได้ดีนะครับเวลาปล้ำได้เอาโอ้โหแต่ลูกนี้มาโดนมรดกเพชรดักแทงไปก่อน2ดอกสวยๆครับเอาละครับตีได้ไม่ได้เอาละครับไม่ถนัดนี่ต้องแยกก่อนนะครับ
แม่พอตีแล้วก็แจ้งความแจ้งกรรมการเลยผมตีขาไว้ด้วยนะมรดกเพชรเอ้าเจ้าโผต้องเดินนี่เอ้าเสียบไปหมัดศอกไป นายล็อกไว้แกปุ่นเปลี่ยนกันไว้เอ้ากันไว้ นายเอ้านายยังดูดีดูดีกรรมการแยกสิ
โอ้โหมามรดกเพชรมันแค่ชิงออกก่อนนิดหนึ่งนะครับเร็วกว่านิดหนึ่งเดี๋ยวต้องดูจอมโหดครับมาต้องเบียดให้ติดเบียดให้ติดอ้าวลูกความพยายามมีนี่ครับมีหมัดนำดีครับดีโอ้ยหน้าหงายไปเหมือนกัน
เอาละครับต่อยซ้ายเตะซ้ายแล้วก็ปล้ำในของจอมโหดเนี่ยเริ่มทำได้ดีนะครับมรดกเพชรเองก็ดักออกแข้งขวาสวยๆดูวงในดูความแข็งแรงของจอมโหดนี่เลยครับเบียดไปเรื่อยชนไปเรื่อยครับ
โอ้โห ต้องลงทุนลงทุนลงทุนเอาติดมุมติดมุม เอา กรรมการแกะแยกปลายยกสี่แล้ว ทำแต้มทำแต้มเดินอีกจอมโหดมรดกเพชรตั้งยกเข่ามาเสียบไป จอมโหดโมโหแล้วโมโหโมโหอย่าหนีสิอย่าหนีสิเอา
เกมเบียดกันสนุกแล้วครับตอนนี้สถานการณ์ในเวทีนี่คู่ขี้สูสีเหลือเกินนะครับคู่นี้จอมโหดเนี่ยเริ่มจะปล้ำได้โอ้โหมรดกเพชรนี่ก็มีโต้ครับโอ้ยเดี๋ยวมาดู
เลยครับลองขอบคุณสอกาแฟมวยไทยครับรสชาติเข้มเตะปากโทรไปที่ 89 1419 โอ้ยตอนนี้ยกสุดท้ายมันเหลือเกินครับ
เอาละครับสถานการณ์นี้ถือว่าชิงดำเลยนะครับตอนนี้ทางด้านของจอมโหดพยายามจะเบียดโอ้แต่ว่ามรดกเพชรยกนี้ออกมาคึกเหลือเกินมีแข้งมีแทงเข่าสวยๆโดนศอกนะครับจอมโหดเบียดเข้าไปชนไปเรื่อยนะครับเรียกว่าผู้พิชิตความเจ็บปวดอีกคนแล้วครับ
แม่อายุอาวุธแกเยอะนะจอมโหดเอ้ามรดกเพชรเตะยัดไปเสียบมาศอกไปเสียบมาเอ้าคีบได้แล้วมรดกเพชร จอมโหดมรดกเพชรเอ้ากรรมการอย่าบังจอมโหดจอมโหดโดนมรดกเพชรเสียบไปเสียบไปเอ้าจอมโหดโต้มามรดกเพชร ยกนี้ไม่ถอยแล้วมรดกเพชรพี่เลี้ยงบอก3 นาทีต้องชนเสียบไป
โอ้โหนี่ครับแม่คู่ขี้สูสีพลิกไปพลิกมาแม่ตอนนี้สถานการณ์ยังไงครับโอ้โห
เกมเบียดกันเหลือเกินนะครับคู่นี้เอาละครับอยู่ที่ว่าระยะเวลาอีก1
แม่
นาทีครึ่งที่เหลือเนี่ยใครยุบใครย่นนิดเดียวนี่ถึงแพ้ได้เลยนะครับตอนนี้เกมเบียดโอ้แตกแล้วครับทางด้านของมรดกเพชร
โอ้โหแตกไม่เป็นไรมวย เรื่องเล็กเรื่องเล็กแต่หมอไม่ดูไม่โอเสียบสวยโอ้ เอาหมัดไปเอาตะแคงตีไป แม่สะพายแรงสะพายแรงล็อกสะพายแรงตีไป โอ้ยนี่แหละทุพยูมวยมันสุขดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์ซีพีทั้งไก่ย่าง5ดาวแล้วก็โตโยต้าเคมอเตอร์ด้วยครับ
โอ้โหชุดนี้นะครับ 3-4 เม็ดนี้นะครับของมรดกเพชรทำได้สวยงามเหลือเกินนะครับแล้วก็ออกไปเต้นด้วยความมั่นใจแล้วนะครับทีมงานก็มั่นใจส่วนทางด้านของทีมงานของจอมโหดเองก็มั่นใจเหมือนกันเอาเลยครับแข้งซ้ายสาดเข้าไป เบียดอีกแล้วนะครับคู่นี้
โอ้โหนี่ครับแม่สนุกดูเดือดตื่นเต้นทุกสัปดาห์เลยครับมวยมันวันศุกร์โอ้มีเลือดมีเลือดอย่างนี้แอนตาซินแจกแน่นอนครับสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลเข็มละ500 บาทต้องขอบพระคุณนะครับนายห้างวินัยวีระผู้ชงและแอนตาซินครับ
นี่เลยครับแต่ข้างด้านตาขวานะแต่ว่าไม่ได้ขึ้นไม่ได้เหนือคิ้วเหนือคิ้วนี่เลยจะไหลเข้าตาแต่นี่มันมานะทางด้าน คือตาขวาเนี่ย คือหัวตาว่างั้นเถอะเลือดก็เลยไม่ไหลเข้าตา นะต้องขอบคุณทั้งที่จิวเจิ้งผู้เซนจิวหนังด้วยนะครับ แล้วก็คุณพิชัยกินทิด้วยโสมเกาหลีตังโกจับด้วยนะครับ มาดูว่าโอ้ยนี่แหละครับทูพยูมวยมันสุกต่อยกันดูดีดูดีดูดีซีพีเมจิทั้งไก่ย่าง5ดาวด้วยนะครับโอ้โหดูดิไม่รู้ว่าออกหมู่หรือจ่าเวลาเนี้ยคู่นี้ยังดูดีดูดีปลายยกแล้วจะหมดยกแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึงอาลี
เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการของกรรมการกันนะครับว่าจะออกแดงหรือน้ำเงินนะครับแต่ว่าคู่นี้นี่เบียดเหลือเกินนะครับชกกันได้อย่างสมศักดิ์ศรีจริงๆครับ
โอ้โหดูดิ นี่แหละจัดมวยอย่างนี้นะครับต้องยกให้ณัฐเดชนะครับวชิระรัตนวงศ์หรือว่าน้องโบ๊ทลูกชายเสียนาวเนี่ยโอ้โหโปรโมเตอร์โกอินเตอร์เสียตังอีกคนนึงอ้าวกรรมการดูคะแนนก่อนเลยทีเดียวนะครับ ใบที่2ข้ามไปทางด้านนู้น แล้วก็ข้ามมาขยับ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 ไปไหนไปไหนไปไหนไปที่แดงโอ้โหพลิกอีกคู่หนึ่งแล้วมรดกเพชรมวยเด็ด789ชนะคะแนนจอมโหดชอเกตวีนาโอ้โห แตกด้วยนะครับสัง